ハッシュタグ好きなんだพิมพ์ข้อความส่งทวิตไป ความรู้สึกรุ่มร้อนในอกที่ตัวฉันมีอาจชอบเธออยู่นะแต่เธอไม่รู้เลย
ใครผ่านไปผ่านมาก็ฝากด้วยนะคะ เป็น จี อี ครั้งสุดท้ายแหละ น่า น่าจะครั้งสุดท้ายแล้วจริงๆ เพราะว่าไม่ทัน ไม่น่า ไม่ทันทันครั้งต่อไปแน่นอน แบบนับจากวันเดือนปีแล้วอย่างนี้ อืม ก็ ก็เครียดค่ะ เครียดมากมากเลย แบบว่าเครียด คือถึงแม้ว่าใจจะรู้อยู่ลึกๆตั้งแต่เขาประกาศเพลงแล้วแบบว่ามีเพลงรองเยอะๆ มีทั้ง บี เอ็น เค ทั้ง ซี จี เอ็ม ก็รู้อยู่แล้วว่ายังไง G ก็ต้องมาแน่นอน แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็อดเครียดไม่ได้อยู่ดี เพราะมันคือ จี อี เพราะมันคืองานที่แบบที่ทุกคนต้องโหวตอย่างเงี้ย ก็เลยแบบนอนไม่หลับ หนูนอนไม่หลับเลย หนูแบบหนูไม่รู้ว่าหนูแบบจะตัดสินใจยังไงดีอะไรอย่างงี้แต่ก็ไม่ได้คาดหวังแบบอันดับสูงๆเลย หนูก็แค่อยากแบบว่าติดเซม อย่างน้อย next girl ก็ยังดี ใช่ แป๊บเดียวรุ่นสามจะครบสัญญาแล้วหรอ ไม่ ไม่ ยัง ก็ยังอยู่ด้วยกันอีกตั้งนานอยู่ มากกว่าปีหนึ่งอะ ให้เลยมากกว่าหนึ่งปี โอเคไหม เลือกเพลง Taste ดีมากครับ ไล่ฟังเพลง สี่สิบแปด อยู่ จริงๆ มันมีเพลงแบบเพราะๆเยอะมากเลยนะ แต่ว่าหนูชอบแบบ Saikou ka yo อยู่แล้ว เพราะว่าไม่รู้สิมันแบบมันคือถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษมันน่าจะแปลว่า hear your mix ก็คืออยากได้ยินเสียง mix ซึ่งหนูเป็นคนที่เวลาเต้นอ่ะ หนูน่าจะเคยบอกไปแล้วแหละว่าหนูอ่ะชอบแบบได้ยินเสียงยิง mix ทุกคนอะไรเงี้ย แล้วรู้สึกมันเป็น culture ที่แบบว่า impact มากสำหรับการเป็นแบบ สี่สิบแปด อะ ก็เลยชอบเพลงนี้แล้วก็แบบตอนตอนนั่งฟังก็แบบว่าแอบยิ้ม แอบยิ้มคนเดียวค่ะ โจโจใช่ มีความแบบโจโจนิดนึง แล้วก็จริงๆ Sustainable ก็ชอบ คือหนูอะเอางี้หนูไปไล่ฟังทุกเพลง ไม่ทุกเพลงหรอก ก็ไล่ฟังตามที่แบบที่หาเจออะไรเงี้ย หรือไม่ก็ตามที่คนแนะนำมา มันก็จะมีอยู่ไม่กี่เพลงค่ะ ที่รู้สึกว่าฟังครั้งแรกแล้วชอบเลย คือจริงๆเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันเป็นแบบ sense แรกอยู่แล้วว่าแบบ first impression นั่นแหละ ถ้าแบบ first impression มันมันชอบ มันก็ชอบอ่ะ เออ ก็เลยก็แบบฟังไล่ฟังไปเฮ้ย แล้วก็จดจดจดไป ตอนแรกมีอีกเพลงนึง สิบเอ็ด Anklet something ข้อเท้า เอ่อ เดือนพฤศจิกายนใช่ไหม อันนั้นอ่ะชอบมาก แล้วมันแบบตรงกับเดือนเกิดด้วย เดือน November เพราะเหมือนความหมายเกี่ยวกับมันนั้นก็เลยแต่ว่าถ้ามันไม่มาเดือนสิบเอ็ดมันก็จะแบบ มันไม่ มันก็จะไม่นั่นใช่ไหม แต่ว่าเป็นเพลงที่แบบฟังครั้งแรกแล้วรู้สึกว่า เอ้ย เพราะจังเลย ใช่ สิบเอ็ด กัสซูโนะแองเกลหนูไม่รู้ว่าหนูพูดถูกไหมคือ อันนี้ต้องขออภัยด้วยจริงๆ เพราะว่าพูดญี่ปุ่นไม่เป็นนะคะ แต่ว่าหนูไปเจอคลิปนี้มา แล้วรู้สึกว่าชอบที่เขาร้องยูกิลิน ยูกิลินร้องมาก เฮ้ย มันมีคนแปลไทยว่ากำไลข้อเท้าเดือนพฤศจิกายนนี้ แล้วคือมันเดือนพฤศจิกายนมันคือแบบเดือนเกิดหนูอะมันก็เลยแบบชอบร้องเพราะมากอันเนี้ยถ้าไม่ติดว่าแบบเลือกตั้งไม่ได้อยู่เดือนแถวนี้นะหนูคงเลือกแล้วอะไรอย่างงี้แต่ว่าจริงๆอ่ะชอบ Idol Nanka อันนั้นน่ะเป็นเพลงที่อีกเพลงหนึ่งที่ฟังครั้งแรกแล้วรู้สึกชอบเลยก็เลยเก็บไว้ในใจมาตลอดนะฮะเอาจริงๆบางเพลงหนูก็เพิ่งรู้จักจากเพื่อนๆที่แบบลงสมัครเนี่ยหนูแบบเยอะอะแบบไปไล่ตามฟังแบบโอ้ไม่เคยได้ยินนะเพลงนี้ดีนะเนี่ยเพลงนี้เหมาะกับคนที่เลือกนะอะไรเงี้ยทุกคนมี taste เป็นของตัวเองค่ะ taste ดี taste ดี มันปีเร็วมากนะแกเฮ้ยไม่ได้หรอกนี่เราอยู่มาจะห้าปีแล้วนะก็เยอะอยู่นะ <coughs> โตแล้วเนี่ยเห็นกันตั้งแต่เป็นแบบแบบบอกทัน Two Shot ปีหน้าไหมถ้านับจากสมมติว่าเลือกตั้งอันนี้ซิงสิบแปดซิงสิบแปดมันก็ต้องสิบแปดเลือกตั้งถ้าสมมติได้มาหนึ่งเพลงก็เป็นซิงสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดอ๋อสิบเก้า นี่อาจจะทันแบบเป็นงานสุดท้ายของรุ่นสามหนูคิดว่านะประมาณนั้นยี่สิบหรอสิบแปดสิบเก้ามันก็ต้องอัลบั้มให้ห้าใช่ไหมคะซิงสิบแปดซิงสิบเก้าซิงยี่สิบแล้วค่อยอัลบั้มหกปะยังมีหวังดูละครเวทีรุ่นสามอยู่ไหมจริงๆก็ อันนี้ก็ซิบว่าแบบแอบยื่นเรื่องไปแล้วนิดนึงนะคะรอติดตามมีมีคนยื่นเรื่องไปแล้วล่ะ <laughs> ใช่แต่ว่ายังไม่รู้ว่าแบบจะออกมาเป็นยังไงแต่ก็เอาจริงๆยังไม่อยากแบบว่ายังไม่ยังไม่ค่อยอยากจะเริ่มคิดสักตอนนี้เท่าไหร่รออีกสักแบบกลางปีหน้าอย่างเงี้ยน่าจะแบบโอเคน่าจะต้องเรามาเริ่มคิดกันเถอะอะไรอย่างงี้ดีกว่าไอ้ยายายา มันมีเพลงหนึ่งติดหูหนูมากทุกคนมันร้องไอ้ไอ้ไอ้ยา ไอ้ไอ้ไอ้ ฟังครั้งเดียวแล้วติดไปตลอดไอ้ไอ้ไอ้ยา ไอ้ไอ้ไอ้ยา เอ้าไม่มีหรอเพลงที่มันร้องไอ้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  ที่มันเต้นเงี้ย เพลงประกาศเหรอโคโคโรโนพาคาน่าจะใช่อันนั้นแหละที่มันร้อง ไอ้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 ยา ไอ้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 ยา ทำไมทำทำไมถึงเป็นอันนี้คือชื่อภาษาไทยเหรอคะประกาศน่าสนใจมากนี่สะดุดตากับชุดก่อนเลยอย่างแรก ชุดอันนี้ชุดชุดแก๊สหนูนะดู เอาแบบนี้ ไอ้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 ยาอ๋อหนูร้องผิดเหรอ <laughs> น่ารักอ่ะไอ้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 ยาอ๋อปลากัดเพราะว่ามันชื่อพลาคาร์ดโอ้เจ๋งอันนี้คือแบบใครเป็นคนคิดคนแรกอะเลิศนะเพลงปลากัดอืมฮะคือทำไมทุกคนบอกว่ามีมัตสึริอะคือหนูไม่รู้สึกว่ามันมีเลยนะทุกคนอันนี้พูดจากใจจริงดูแบบไม่ไม่มีจริงๆนะทุกคนอย่าไปอย่าเพิ่งไปเชื่อข่าวโคมลอยหนูว่ามันไม่มีนะคือหนูได้ยินมาตั้งแต่ ก่อนแบบ จะมีแบบข่าวเลือกตั้งแหละมัตสึริมาแน่ แต่ว่า member ยังไม่รู้เลยนะคะว่าจะมา อืม ปกติมัตสึริเขาก็จะบอกล่วงหน้าแบบนานมากอยู่นะคะ เพราะว่าเราต้องเตรียมการอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่มีนะคะ มัตสึริเนี่ยยังไม่เคยได้ยินเลยนะคะ แล้วก็ดูจะไม่มีด้วยนะ หรือไม่ก็ worst case แน่ๆก็คือ ทุกคนอาจจะเดาถูก แต่ว่า member ไม่รู้เรื่องจริงๆ อันนี้อาจจะเป็นไปได้ อันนี้คือแบบ แต่ว่าหนูยอมรับว่าไม่มีนะ <laughs> คือตารางงานเดือนแบบมกรากุมภาไม่มีมัตสึรินะคะ มีนาก็ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนเก็บเงินไปเที่ยวได้เลย ไม่มีมัตสึริ แต่ว่าไม่อยากพูดว่าแบบไม่มีมัตสึริหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่า member ก็ไม่รู้เรื่องไง แต่ว่าเราก็นั่งดูปฏิทินเราทุกวันนะ เราก็ว่ามันไม่มีนะ แต่ทุกคนก็แบบว่า อืม มันจะมีมัตสึริใช่ไหมล่ะ มีเหรอ <laughs> อืม โอเค ก็ถ้าทุกคนบอกว่ามีหนูจะได้แบบเตรียมตัวเตรียมใจไว้ด้วยละกัน ก็ดีแล้วให้มันมีแค่ จี อี นั่นน่ะสิ หนูก็ว่าแค่ จี อี น่าจะสาหัสแล้วนะ เขาเอามัตสึริมาด้วยเหรอ <laughs> ดับฝันข้างใน ใคร ใครเลือก ไม่ไม่หนู อันนี้หนูไม่รู้นะ แต่หนูพูดในเชิงที่แบบหนูก็ดูตารางงานของหนูแล้วหนูก็แค่บอกว่ามันไม่มี แต่ว่าถ้ามันจะมาเซอร์ไพรส์ member ก็โอเค ก็โอ้ว้าวเซอร์ไพรส์ตกใจจังเลยค่ะคุณชาวี ก็เดี๋ยวจะแบบโหแต่ก็จะจะเซอร์ไพรส์จะเซอร์ไพรส์แต่แต่ตอนนี้ยังยังไงยัง <laughs> มาบอกทุกคนไว้ก่อนว่ายังยังอะไรอย่างนี้ ก็เขาเคยจัดทุกปี เขาก็น่าจะปรับเปลี่ยนอะไรนิดนึงมั้งหนูคิดว่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน เอางี้ไม่ต้องเชื่อหนูเยอะไม่ต้องไม่ต้องเชื่อหนูเยอะก็ฟังฟังหูไว้หู เขาว่าอะไรมาก็ก็ฟังไปก่อน อะไรที่มันแบบไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็อย่าเพิ่งไปเชื่อเยอะอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าอันนี้ไม่รู้นะ ถ้าเดานะ ถ้าแบบไทม์ไลน์ จี อี มันจัดแบบมันประกาศผลมีนาใช่ไหมเดือนต่อไปเดือนอะไรคะ เดือนเมษาเมษาแปลว่าอะไร เมษาแปลว่าสงกรานต์ก็อาจจะไม่เชิงมัสลีแม้อาจจะ feel funfair like last year อะไรอย่างงี้ เดา คงไม่คงไม่มัสลีมั้ง เอาเป็นว่าถ้าถ้าถ้ามีก็รู้รู้พร้อมทุกคนแล้วกันนะ เพราะเพราะตอนนี้ยังไม่รู้
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.